I put the new forties on the G. I trap into the bloody bottoms is underneath. Cause all my niggas got it out the streets. I keep a hundred racks.
มันตาโตมากเลยนะ
อ๋อ มา
แต่มันพูดตลกมากเลยนะ
โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะ ตอนนี้มีกับผม Manage Joe อี ดี เค เช่นเดิมนะ และซึ่งตอนนี้ ผมจะมาเล่นแบบเดี๋ยวผมจะมาเล่น
เธอลองไป เธอลองไปตรงนี้สิ
นะ
ไม่เธอลองไปตรงนี้เธอลองไปตรงนี้
ก็แต่แบบนี้เล่นยังไงอะครับป้า
โจ้จะเล่นเป็น
เอ้ยเดี๋ยวทำไมตัวสูงเท่ากันอะเดี๋ยวเดี๋ยวครับป้าแป๊บนึงทำไมตัวสูงเท่ากัน
อ๋อคือตัวโต
เนี่ยตัว
อ๋อมันคือหน้ามันไง
อ๋อมา
ชาโลล่าจะเล่นเป็น
โอเคแล้วแล้วแบบนี้มันต้องเล่นยังไงอ่ะ มันเล่นว่ามันไหนเขาป้างบอกกติกาดิ เล่นยังไงล่ะเขาป้าง
เอาเออฉันตาย
เอาเขาป้างตายเหรออ๋อ เขาป้างอันนี้แบบนี้เล่นยังไง เล่นยังไงอ่ะเขาป้าง
อ๋อฉันเล่นเป็นฉันเล่นเป็นแต่ฉันก็
บางทางอ่ะเอ็กแท็บ มาเรเดอร์โบอันนี้อันนี้มันเล่นยังไงอ่ะเฮ้ยเขาป้างด้านหลังไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่ อันนี้อันนี้เราต้องหาไม้แบตเหรอไม้แบตเอาไปทำอะไร เอ๊ะแบบนี้นะ ก็คือเราต้องหนีหน้ายิ้มใช่ไหมคนที่มันติดเชื้อหน้ายิ้มอะไรอย่างเงี้ยเหรอ ฮัลโหล ทำไมเงียบ
อ๋อนะ
อ้าวไม่เราตาย
แต่แต่
ว่าทำไมเขาปังถึงตายเพราะมันตกล่วง
แต่แต่จะไม่ตายฉันกำลัง
ดูซิเราจะใช้นี้นะ มากดเป็น
โอ้ เก็บตก แน่ที่ฉัน
อุปกรณ์หลักเราใช้อันนี้กดกดสิเฮ้ยมันกดบ่ได้ ผมไม่ชอบอะไรที่มันเป็นภาษาไทยภาษาไทยนี่มันคือ
ไอ้ที่ดูจะกระโดดตลอดเลย
คือมันซาสเลตลดๆมันจะกระโดดตลอดเลยมันบั๊ก default ก็กดสิมันกดบ่ได้ หรือว่ามันอยู่ในนี้ แล้วเราก็มากด เอ่อไม้แบตอ่ะกดสิถ้ามันกดบ่ได้วะ ถ้าเราไปก็กดได้เอ้าทำไมมันกดบ่ได้วะเฮ้ย ถ้าใครเล่นเป็นก็สอนผมด้วยนะครับเพราะปังบอกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวใหญ่ ตัวใหญ่โอ้โห
เห็นไหมหน้ามันเนี่ย
โอเคมาครับป้า
ไหมก็บอกว่า นายมันเป็นหน้า
โอ้โหหน้าอะไรนี่อันนี้มันเล่นยังไงเนี่ยโอ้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 ย
อ๋อมันตายไงมันอ๋อมันคือหน้ามันหน้ามันเป็น
เฮ้ย เอ้ยช่วยด้วยอุ้ยหลัง มีแต่หน้ายิ้มอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
ไม่ใช่ มันไม่ฆ่านายหรอก อ่าอันนี้อันนี้มันไม่ใช่ลูกเชื้อมันคือไอเชื้อบ้า
อ๋อมันเป็นบ้า
ใช่มันคือเชื้อบ้ามันคือ
แล้วคือคือเชื้อบ้าแบบหน้ายิ้มใช่ไหม
ใช่เชื้อบ้าหน้ายิ้ม
ทำไมทำไมถึงหน้ายิ้มอ่ะ
อ๋อ มันคือตัวตลกไงมันเป็นเออไม่รู้มันโคตรตัวตลกมากเลยมันโคตรน่ายิ้มตลกมาก
<laughs> ไม่มันเป็น นึกว่าหน้าผีมันฉีกยิ้มอะไรอย่างเงี้ยมาเข้าป้าง
หน้าผีตกตุกติ๊ก
มาเข้าป้างเรามาตรงนี้ไหมมาเราขึ้นมา
ไม่แต่ครูไปตรงนี้ไม่ได้คร
กระโดดมานี่กูระโดดมานี่
ไม่มัน
กระโดดมานี่สิ
ไม่ได้ไม่ได้
มา โอเคแบบต่อไปเล่น Skibidi Toilet ไหม
เออ
ไอ้ไอ้ไอ้ผีถูส้วมนั่นน่ะถูส้วมหัวโคนโผล่มานั่นน่ะ
เออ
อ๋อเขาป้างให้เรา
แน่แน่แน่
เขาป้างให้เราไปไหนอ่ะเขาป้างเขาป้างมาตรงนี้ไหมเขาป้างมาตรงนี้ไหม
ไม่
เขาป้างเขาป้างมาตรงนี้ไหมอ่ะเนี่ยมันมีที่ขึ้นเอาล่วงกัน
มา แป๊บหนึ่ง เออไอ้คุณตายเลย
โอ้เนี่ย
เออมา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 
มา โว้ผีน่ายิ้ม
จะลบไปยังเร็ว
อะไรอันนี้อันนี้คือปุ่มอะไรอ่ะ
ผมไม่ได้
อ๋อ กดกดอะไรไม่รู้ มันคืออะไรก็ไม่รู้อืมเล่นไงวะเอ้ยนะ
อ๋อ ให้นายกระโดดไง
ชนอ๋อ
นี่นี่หัวหน้าแต่กันแต่กันแต่กันเลยเจอหน้าไม่เด็กไม่เด็ก เจอหน้าหน้าหน้าถ้าเจอหน้าหน้าหน้าถ้าเจอหน้า
เอ้ยเดี๋ยว
จะเจอหน้าโตโต
โอ้ยไม่
เออจะเจอหน้าอยู่
เขาป้าง
มาจะเจอหน้าอยู่นะ
เขาป้างมานี่หน่อยเขาป้างมานี่หน่อย
อะไร
มานี่ ไม่มานี่มาเราหน่อยมาหาพี่เอ้ยเขาป้างเข้ามาเข้ามาในส้มสีส้มเนี่ยหน่อย
แป๊บนึง ฉันกำลังจะเอาหน้าให้นายดู
มา
หน้ายิ้มยิ้มยิ้ม
โอ้ยทำไมมันติดอะไรเนี่ยเอ้ยมันติดอะไรเนี่ยเฮ้ย มันติดอย่างนี้เขาป้างไปไหน มานี่ก่อนแป๊บนึง
อยู่นี่ไง มันยังไม่นี่
โอ้ยมันติดอะไรเนี่ย
นี่นี่
ผีเซ็ตหยอหรือเปล่าเนี่ยผีผีเกผีเกข้างนี่แหละเอ้ยป้างไปไหนเนี่ยเขาป้างไปไหนมานี่อ้าวล่วงไป
อยู่นี่ แต่ถ้ายังไม่ตายเอาจะตาย เยี่ยมมากเมื่อกี้ไม่เห็นยากเลย เธอรู้จักไหมของกะทิอ่ะ
อะไรนะ
รู้จักไหมชื่อว่ากะทิอ่ะรู้จักไหม
กะทิหมา
ไม่ไม่มันชื่อว่ากะทิ กะทิมันมีโทรศัพท์แต่กะกะทิมันมันเล่นไม่เป็น
เขาป้างเขาป้างมันเขาป้าง เขาป้างมันนี่เอ้ยมานี่มาตรงนี้หน่อยเขาป้างมานี่หน่อย
เดี๋ยวก่อน
เขาป้างไปไหนเนี่ยลงไปทำไม ตามพี่เลยเลยเชื่อพี่หน่อยไปเอาผักป้างไปอ่ะโอ้
เราจะตาย
เขาป้างมานี่ก่อน มามานี่มานี่เขาป้างมา
ทำไมหน้านายเป็นแบบเนี้ย
เออเออเออเขาป้างมานี่หน่อยเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เข้ามาเข้ามานี่หน่อยคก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 ป้า คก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 มานี่หน่อยคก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 เขาป้าง ไอ้ เอ้ยเดินมา นี่แป๊บ เออฉันจะทำให้อะไรให้นายเสียใจ ดูนี่สิ นายต้องมาตรงบริเวณนี้ ชิงเป็นไงเขาป้างหน้ายิ้ม เอ้ยสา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 ยมาเข้าป้างมามาตรงบริเวณนี้สิเข้าป้าง
ไม่จะไปไม่ได้ เดี๋ยวก่อน
<laughs> มันเล่นไงวะเนี่ย อันนี้คือเราต้องฆ่าอ้าไม่เราตาย
อาจจะ ตายก็ตาย
เออ เดี๋ยวรอดคลิปยัง สงสัยอัดอยู่ใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหยุดหยุดโอเคอัดคลิปอยู่โอเคเล่นต่อ เอ็กซ์ ดี เอ็กซ์ดี
อาพีเราไปบ้าบีบ้าอิสัน
แมวอะไร อุ้ยมันคืออะไรอ่ะอุ้ย
เฮ้ย ชุดนี้เรามาได้แล้ว ชุดนี้อะไร ดู
เออ
ดูดูนี่หัวช้อน ตัวโตขึ้นนะ
เฮ้ยเขา เขาป้างอะไรอ่ะเฮ้ยทำไมเขาป้างหัวใหญ่อ่ะ
ไอ้เหี้ยแต่กูยังไม่ตายกูกำลังนอนอ่ะกูตายแล้ว
อันนี้คือสายไฟ
อะไรมาเมื่อกี้อ่ะ
ถ้าเรากดก็กด
เมื่อกี้คุณตลกมากเลยอ่ะ
มันคือสายไฟ
กูขอ แม่ไม่เธอลองยืนตรงนี้สิ แม่เธอลองยืนตรงนี้สิถ้าเธอยืนตรงเนี้ยมัน
เอา
อ้าว
อยู่ดีก็ตายอ่ะ
คือคนตี อาจจะตาย
ฉันตายแล้ว
เนี่ยเพลง
เทเซอร์คืออะไรวะปืนช็อตไฟฟ้า อะไรวะ
อ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไป
ทำไมฉันได้ทำโรงเรียน
มา เรามานี่โอเค
มีนามีนา
เอ๊ะทำไมเราแตะเราไม่เป็นหน้ายิ้ม ถ้าเราหน้าเป็นหน้ายิ้มมันจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
อ้าว ไม่ถ้าเธอยืนตรงนี้มันจะเป็น อ้าวช้าจะไม่ได้เป็นแล้วจบ เรียกฉันชนะ
มันเล่นไงอ่ะไม่รู้จัก
แต่ฉันชนะ ตรงเนี้ยตรงเนี้ย
เออไม่ไม่อันนี้เพิ่งเล่นนะเนี่ยฉันเล่นไม่เป็นเลยแบบเนี้ย
อ่ะแต่ตรงเนี้ยฉันชนะตรงเนี้ยฉันชนะ
ขออย่าติดเชื้อหน่อย ขอติดเชื้อหน่อย
อังติด
โอ้ยอะไรขาวๆนั่นอ่ะ โอ้ มันเราต้องหนีเป็นแน่นอน
ไม่ต้องหนีนายก็ยืนสิเชี่ยสอง
เราต้องไปทำอะไรด้านหน้านั้นเดี๋ยวดูสิเราไปไหนโอ้โหทางนี้เลยแบบว่าเราต้องกดอะไรสักอย่างแต่ถ้าเราไม่กด
ไอ้เชี่ยฉันคือคน ไอ้เชี่ยฉันคือคนฆ่า
ผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรเฮ้ยเฮ้ยมันไปไหนอะไปไหนอะไปไหนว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 ะ
อ่ะ ไม่ทำไมนายโคตรโลด
ที่นี่เหรอเฮ้ย
จะมา
มีผีหน้ายิ้มอุ้ยชิบหายแล้วเฮ้ยผีน้ำยิ้มมา ช่วยด้วยอ้า
มึงคิดว่ามึงเฟี้ยวมากเหรอฮะคิดว่ามึงเฟี้ยวเหรอมึงอยู่รามสามเหรอมึงขายซีดีแล้วมึงคิดว่ามึงเฟี้ยวเหรอ เดี๋ยวมึงเจอกูไอ้
ผีหน้ายิ้มมันกระจู อย่า
แต่ฉันไม่ตายที่ฉี่แต่
ไม่
อ้าวเธอก็มานี่สิฉันไม่ตาย เชื่อมันฆ่าฉัน
ไม่ฉันตาย โอเคเล่นใหม่นะฮะ เอ๊ะ
อ้าวฉันโดนตาย
นี่ด่าเนี่ย
ฉันโดน เอส เอส ไอ อุ้ยมีด่านนี้ใหม่
โอ้โหด้านหลังโอ้โหด้านหลังด้านหลังกดวิ่งกดวิ่งไม่ได้
ปัสอปัสปัส
โหอะไรเนี่ยอะไรขาวถ้าเราโดนแตะเราจะกลายเป็นคนหน้ายิ้มละ ทีนี้เรากัดอัดเก้าอัดมาเก้านาทีแล้วเหรือโอ้ยหน้ายิ้มนี่เน่ไม่รู้หรอกจุกได้เว้ยทำ
อ้าว
ไอ้ทำเป็นเสลดไก่กดปุ่มให้สามเลยโอ้ยมันมาเร็วอุ้ยทางตันชิบหาย โอ้โหเอ้ยขอบคุณเพื่อนช่วยช่วยช่วยหน่อยสิ เป็นไงทางนั้นอุ้ยอะไรวะเอ้ยนี่มันฐานทัพของไอ้ใจไอ้เจ้าอ้าเกือบตาย
ตาย
กดปุ่ม
แต่ฉันตาย
กดไม่ได้วะ นี่เหมือนเราเก็บได้ใช่ไหมเก็บไม่ได้วะ ตรงเนี้ย ผมไม่รู้มันแปลว่าอะไร
ไอ้ท่าโก
อีวิ โอ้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 
ไม่เจอลำขึ้นตรงนี้สิ
ชิบหายโอ้ยมันจะมันจะเยอะเยอะเยอะมันจะว่าเอ๊ะ
ไม่เจอลำขึ้นตรงนี้
เออมันจะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ๊ะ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 ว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 ะ
ไม่มันฆ่าฉันเจ็บเจ็บ
วะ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 เอ๊ะเอ๊ะวะเอ๊ะเอ๊ะวะเอ๊ะ
ฆ่าฉัน อ้าวฉันยังไม่ตายฉันยังรอด
ว้ายอ้า โอ้ ปีโพชั่น คืออะไรวะ เออ งับงับงับอย่างนี้แหละหอม
อ้าวฉันจะตายเอ็ม เชี่ยอะไรวะ
ยังเห็นเขาป่าไงเขาป่ายังไง
ฉันไม่บอกว่าฉันเป็นหนา
บอกมาสิทำไมไม่บอกฮะไม่งั้นฉันจะฆ่าแกทิ้งซะ
เออก็ได้ก็ได้ฉันอยู่ เออฉันอยู่ที่สายขวา
นาย นายนายนายไว้ใจฉันได้เหรอ
ไอ้ชื่อมันฆ่าฉัน
นายไว้ใจฉันได้เหรอ อ่ะเดี๋ยวประมาณตรงนี้คือตายใช่ไหม เออมันมันมันเล่นยังไงเนาะก็ผมก็ไม่รู้ว่ามันเล่นยังไงเนี่ยโอ้ยอุ้ยนี่มันชุดอะไรอะ ชุดเก่า Roblox อ่ะผมเคยผมผมคุ้นกับชุดนี้นะผมเคยเล่น Roblox มาหลายปีอยู่
อาจจะตายฉันจะฆ่าคุณ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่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  ปวดขี้ ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่มันฆ่านาย
โอ้ไม่แว่นหลุดเฉยอะโอ้ไม่แว่นเราไม่แว่นหลุดเร็วโอเคแว่นหลุด เฮ้ยหลุดเร็วเออ
มันจะฆ่านายก่อนนั้นจะฆ่าฉัน
ฉันจะฉันจะฉันจะตะแกเข้าปัง เข้าปังไปไหน you know เข้าปังไปไหน you know เข้าปัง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 ตายแล้ว
เอ๊ะอะอะอะ
เฮ้ยมันคืออะไรอ่ะลื่นๆ
อืม
งับ งับ
ม
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเก็บเอาเก็บเอาเอ้ยไม่
อ๋อ เกิดอะไรขึ้นจะขอเป็นบ้าง
โอ้
อืม
เราจะเป็นหน้ายิ้มกูจะต้องฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ให้ได้โลกนี้มีแต่ความสุขความหน้ายิ้ม เฮ้ยเขาป้างก็หน้ายิ้มนี่เขาป้างก็หน้ายิ้มนี่ ซ้าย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 ไปไป What the fuck is that? What the fuck is that?
อ่ะเอาตายอ่ะ
ไม่เขาปังเขาสีส้มเนี่ยมันก็ตาย
อืม
อืมมากันแค่นี้พอนะถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์ไม่ใช่ให้กดแชร์นะบอกผู้เล่นห้ามกดแชร์ใครกดแชร์ผมแบน หาล้อเล่น มาสวัสดีแค่นี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย
ใช่ครับกดไลค์ส่วนตัวเลยครับบ๊ายบายยี่แก่
โอเคมันกดไม่ติด